ถ้าฟ้าอยากเป็นแอร์ ฟ้าต้องมาเรียนที่ APDI มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเรียน APDI ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแล้วได้อะไรบ้าง มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียนที่สถาบันพัฒนาบุคลากรการบินที่เกษมบัณฑิตทุกคนจะได้รับการฝึกฝนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เหมาะสำหรับการทำงานในอุตสาหกรรมการบิน ทั้งเรื่องมารยาท การเดิน การไหว้ การแต่งกาย
เรียนบริการที่ APDI นะคะ มีเครื่องบินจริง มีห้อง mock up ให้ปฏิบัติการจริงนะคะ มีสระว่ายน้ำ ห้องดับเพลิง แลนด์สไลด์ แล้วก็ห้องสำรองบัตรที่นั่ง ให้เพื่อนๆได้เรียนการบริการต่างๆนะคะ เช่นการเสิร์ฟเครื่องดื่ม เสิร์ฟอาหาร แล้วก็มีการเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาบริการด้วยค่ะ
และความรู้ด้านภาษาที่จะได้จากคณะ APDI แห่งนี้นะคะ มากมายเลยค่ะ เพราะมีการสอนภาษาอังกฤษที่สามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน และมีการสอบวัดระดับภาษาสากลทั่วโลกหรือ TOEIC ทุกๆ 1 ปี และเมื่อเราเรียนจบนะคะ ก็สามารถที่จะนำคะแนน TOEIC นี้ไปยื่นเข้าทำงานได้ค่ะ
ในส่วนของความรู้ในด้านธุรกิจการบินนะคะ เนื้อหาที่เรียนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของธุรกิจการบิน สายการบินที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน สายการบินพันธมิตรคืออะไร สินค้าที่โหลดใต้เครื่อง โหลดได้หรือโหลดไม่ได้
เพื่อนๆคงจะคิดว่าเรียนธุรกิจการบินเนี่ยเป็นแอร์ได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเรียนธุรกิจการบินเนี่ยเราสามารถเป็นได้ทั้งแอร์สจ๊วต ground service cargo ramp แล้วก็อื่นๆมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในธุรกิจการบินค่ะก็อยากให้ที่นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
胜过万语千言，幸福也就不再遥远。